เกี่ยวกับเรื่องประธานสภามานะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสนะครับ พูดคุยกับ แคนดิเดตประธานสภานะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสที่จะได้ส่งให้ทางเลขาชัยธวัฒน์นะครับ ได้มีโอกาสไปพูดคุยนะครับกับแคนดิเดตประธานสภามานะครับ จนกระทั่งถึงข้อยุติที่จะเป็นข้อแถลงในวันนี้นะครับ ขออนุญาตอ่านแถลงการให้กับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ เรื่องข้อตกลงร่วมระหว่างพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทย เรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร และรองประธานสภาผู้แทนราษฎร ตามที่พรรคก้าวไกล พรรคเพื่อไทย พรรคประชาชาติ พรรคไทยสร้างไทย พรรคเสรีรวมไทย พรรคเป็นธรรม พรรคเพื่อไทยรวมพลัง และพรรคพลังสังคมใหม่ ได้ประชุมหารือร่วมกันกรณีตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร และรองประธานสภาผู้แทนราษฎร โดยมอบหมายให้พรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยไปเจรจาตกลงร่วมกันนั้น บัดนี้พรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยได้ตกลงร่วมกันดังนี้ ข้อที่ 1 เสนอชื่อนายวันมูหะมัดนอร์มะทา เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร โดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคก้าวไกล เป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 1 และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคเพื่อไทย เป็นรองประธานสภาคนที่ 2 โดยพรรคประชาชาติ พรรคไทยสร้างไทย พรรคเสรีรวมไทย พรรคเป็นธรรม พรรคเพื่อไทยรวมพลัง และพรรคพลังสังคมใหม่ พร้อมให้การสนับสนุนตามข้อตกลงนี้ ข้อที่ 2 บุคคลที่จะปฏิบัติหน้าที่เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร และรองประธานสภาผู้แทนราษฎร พร้อมผลักดันวาระที่ทำให้รัฐสภาไทยก้าวหน้า ให้เกิดความโปร่งใส ตรวจสอบได้ มีประสิทธิภาพ และเป็นของประชาชน ข้อที่ 3 ข้อตกลงเรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร และรองประธานสภาผู้แทนราษฎรในครั้งนี้ เป็นไปเพื่อความเป็นเอก ระหว่าง 8 พรรคในการจัดตั้งรัฐบาล เสนอและสนับสนุนกับ นายพิธา เจริญรัตน์ นายกรัฐมนตรีอย่างสุดความสามารถ โดยดำเนินการตามข้อ MOU ที่ได้แถลงร่วมกันเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 160 พรรคก้าวไกล ร่วมให้ความเห็นหมายสำคัญเพื่อประชาชนซึ่งถึงการนิรโทษกรรมคดีแสดงออกทางการเมือง และการแก้ไข กับการปฏิรูปกองทัพ ได้แก่ร่างพระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม ร่างพระราชบัญญัติกฎอัยการศึก และร่างพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร พรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยเชื่อมั่นว่าข้อตกลงเรื่องประธานสภาผู้แทนราษฎร และรองประธานสภาผู้แทนราษฎรในครั้งนี้ ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานร่วมกัน เพื่อจะตั้งรัฐบาล เข้าไปบริหารประเทศ ตามเจตนารมณ์ที่ประชาชนได้แสดงออกอย่างชัดเจนผ่านการ เลือกตั้งเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 และนี่ก็คงจะเป็นการแถลงร่วมกันของพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับแนวทางในการแถลงในการ ลงมตินะครับประธานสภาใน วันพรุ่งนี้ครับ
ได้แจ้งให้ท่านอาจารย์วันนอร์รับทราบหรือท่านตอบรับยังไงไหมคะ
มี2กระบวนการนะครับ2 สามกระบวนการในทางนี้ก็คือทั้งพรรคเพื่อไทยและก็พรรคก้าวไกลนะครับ เมื่อวานผมก็ส่งเลขาชัยธวัฒน์นะครับ ไปคุยกับท่านวันนอร์ที่บ้านนะครับ ส่วนวันนี้ในช่วง ที่มีโอกาสเจอท่านที่สภานะครับ ก่อนรัฐพิธีก็มีโอกาสได้พูดคุยกัน แล้วก็ได้อ่านนะครับคำแถลงนี้ให้ท่านอาจารย์วันนอร์ฟังแล้วครับ
การทาบทามนี่คือเกิดขึ้น ช่วงก่อนวันไหนคะถึงมาเคาะชื่อว่าจะเป็นท่านอาจารย์วันนอร์ในการที่จะมานั่งตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร
เชิญครับ
ผมได้หารือกับท่านอาจารย์วันนอร์วันที่เราไปที่พรรคก้าวไกล ว่าถ้าหากว่าจะให้สมมุติเนี่ยเราอาจจะต้อง มีคนกลางเข้ามาช่วยมันจะดีขึ้น แล้วก็ได้เรียนท่านไปท่านบอกว่าท่านไม่ได้ประสงค์จะเป็น แล้วก็ท่านคิดว่าถ้าหากว่าคุยกันได้ออกแล้วก็ให้เร่งได้ให้จบภายในวันที่ 4 เนี้ยจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับก็ได้รวมว่าผมเนี่ย โดยความเห็นส่วนตัวอยากจะเสนออาจารย์ ถ้าเป็นคนกลางเข้ามาน่าจะเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายได้ ก็เลยได้เรียนท่านว่าถ้าท่านโอเคผมก็จะโปรเซสการคุยกันต่อ นั้นเราก็ได้มีการคุยผมก็ได้กลับมาคุยกับท่านหัวหน้าท่านเลขานะครับเห็นชอบเราก็ปรึกษากับทางพรรคก้าวไกลว่าถ้าอันนี้มันจะเป็นทางออกไหมซึ่งทั้งสองฝ่ายก็เห็นว่ามันก็น่าจะเป็นทางออกได้นะครับหลังจากที่มีการคุยกันก็คิดว่าก็เป็นเรื่องที่ทั้งสองฝ่ายเห็นชอบร่วมกันและคิดว่ามันจะเป็นทางออกที่ทำให้เราสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้เพราะว่าสิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่การเลือกตำแหน่งประธานสภาเท่านั้นสิ่งสำคัญอยู่ที่การที่จะจับมือกันให้รัฐบาลประชาธิปไตยไปได้ด้วยดีแล้วก็ให้ความคาดหวังของพี่น้องประชาชน สมประสงค์ที่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงและอยากเห็นพรรคฝ่ายประชาธิปไตยที่ได้รับการเลือกตั้งมาจับมือกันตั้งรัฐบาลให้ได้โดยเร็วนะครับ ก็เลยเป็นกระบวนการต่อจากนั้นก็คือทั้งพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยได้พูดคุยหารือกันจนได้ข้อสรุปเป็นข้อยุตินะครับ
ไม่เสียบรรยากาศในการที่จะทำงานร่วมกันต่อไปใช่ไหมคะ
น่าจะเป็นบรรยากาศที่ดีขึ้นครับก็น่าจะทำงานได้อย่างเต็มที่นะครับ
เหตุผลที่พรรคก้าวไกลเองก็ยอมรับตามที่มีการเสนออาจารย์วันนอร์เป็นประธานสภา
ก็คือตามอย่างที่ท่านภูมิธรรมได้พูดเลยครับก็เป็นการหารือร่วมกันนะครับแล้วก็สามารถที่จะหาทางออกที่ดีให้กับทั้งสองพรรคแล้วก็รักษาความเป็นเอกภาพของการจัดตั้งรัฐบาลของ8พรรคนะครับตามที่ได้แถลงเรื่องข้อตกลงไปเมื่อกี้ครับ
ท่าทีของท่านวันนอร์เป็นยังไงบ้างคะหลังจากมีการแถลงไปเมื่อวานนี้ค่ะท่าทีเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่ได้ยินคำถามนะครับ
ท่าทีของท่านอาจารย์วันนอร์เป็นยังไงบ้างคะเหมือนจะตอบรับไหมคะหรือว่ารอการพิจารณา
ท่านอาจารย์วันนอร์ตามที่ท่านได้ให้สัมภาษณ์ไปแล้วบ้างนะครับเมื่อเช้าก็ท่านเห็นว่าถ้าเป็น ท่านเอาประชาชนมาเป็นตัวตั้งนะครับถ้าเกิดเป็นความต้องการของพี่น้องประชาชนรวมถึงถ้าเกิดเป็นความต้องการของทั้งสองพรรคทั้งก้าวไกลแล้วก็เพื่อไทยท่านก็ไม่ได้ปฏิเสธนะครับ
คิดว่าการเสนอชื่ออาจารย์วันนอร์เป็นประธานสภาจะทำให้การจัดตั้งรัฐบาลของ8พรรคเนี่ยเดินหน้าสำเร็จและการเสนอชื่อคุณพิธาเป็นนายกจะไปถึงเป้าหมายไหมคะ
จะไปถึงเป้าหมายครับเพราะในเมื่อมีเอกภาพมากขึ้นก็ทำให้การทำงานในขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็น่าจะง่ายขึ้นนะครับ
มีอะไรมาแทรกกลางไหมคะ
อย่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมกับสภาก้าวหน้าเนี่ยครับอาจารย์วันนอร์ท่านเป็นประชาชาติท่านจะผลักดันกฎหมายสองอันนี้ด้วยไหมครับ
ก็ได้หารือกับท่านแล้วครับท่านก็ตอบมาว่าเป็นกระบวนการของรัฐสภานะครับเหมือนกับกฎหมายอื่นๆแต่ว่าในส่วนของพรรคประชาชาติก็จะต้อง สงวนในการเรื่องการ ลงมติก็ดีหรือการพิจารณาก็ดีนะครับก็คงจะให้เป็น รองคนอื่นที่สามารถที่จะดูแลเรื่องการวาระการประชุมอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าอันนี้ก็เป็นท่าทีผมต้องรักษามารยาทนิดหนึ่งผมคิดว่าน่าจะให้ท่านวันนอร์เป็นคนตอบเองแต่นี่ก็คือเท่าที่ได้ยินมาจากท่านนะครับ
เมื่อกี้เห็นมีการพูดถึงตัวนโยบาย 3 ป.ของพรรคก้าวไกลที่บอก
มั่นใจไหมคะว่าสส จะไม่แตกแถวในการ
ผ่าน
เดี๋ยวขอทีละคนได้ไหมครับตอนนี้ขอคุณทศนะครับแล้วก็ขอเป็นท่านข้างหลังนะครับเชิญคุณทศก่อนครับ
เมื่อกี้เห็นมีการพูดถึงตัวนโยบายของประธานสภาที่ก้าวไกลเคยออกแบบไว้3 ป.คือเรื่องประสิทธิภาพโปร่งใสเป็นของประชาชน เมื่อเปลี่ยนตัวจากคุณปฏิพัฒน์เป็นอาจารย์วันนอร์แล้วเนี่ยอาจารย์วันนอร์ยอมรับที่จะปฏิบัติตามนโยบายดังกล่าวของพรรคก้าวไกลไหมครับ
ครับท่านอาจารย์วันนอร์เห็นด้วยนะครับแล้วก็พร้อมจะทำงานกับรองประธานคนที่1แล้วก็คนที่2เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายนะครับในการทำงานอย่างที่บอกว่าสำหรับพรรคก้าวไกลเราเน้นที่ในเรื่องของหลักการเป็นหลักนะครับเมื่อได้บอกว่าหลักการในเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายก็ดีเกี่ยวกับการบริหารสภาก็ดีเมื่อแคนดิเดตคนนั้นเห็นชอบนะครับเราก็รู้สึกสบายใจแล้วก็จะส่งรองประธานสภาคนที่1เนี่ยไปช่วยงานสนับสนุนท่านประธานสภานะครับ
คิดว่าการเลือก
เดี๋ยวขอสักครู่ครับพี่ยามขออนุญาตข้างหลังนะครับเชิญเลยครับ
มั่นใจใช่ไหมคะว่าสสทั้งสองพรรค จะไม่แตกแถวเพราะว่าก่อนหน้านี้ทั้งสสทั้งสองพรรคก็มองว่ายังไงตำแหน่งประธานนี้ก็ต้องเป็นของ
ก็ได้สำหรับในส่วนของพรรคก้าวไกลก็ได้กำชับกับเพื่อนสสไปแล้วครับ ครับเชิญท่านพี่แยมนะครับ and then you after please พี่แยมก่อนได้ไหมครับ
ในผมขออนุญาตใน
ขอโทษขอโทษ
คำถามนี้นะครับ พรรคเพื่อไทยเราเองมีกระบวนการ การดำเนินการหา มติแล้วก็ความเห็นในเรื่องนี้เรียบร้อยนะครับเลยมีความมั่นใจว่าสสเพื่อไทยนะครับจะปฏิบัติตามข้อตกลงระหว่างสองพรรคเราครับ
ครับพี่แยมเชิญเลยครับ and then you sir
คิดว่าการเสนอชื่อพรุ่งนี้ค่ะการเลือกจะราบรื่นใช่ไหมคะ
ครับมั่นใจครับ
ได้รับเสียงสนับสนุน
ได้รับเสียงสนับสนุนครับ
พอจะเปิดเผยชื่อรองประธานสภาคนที่หนึ่งและคนที่สองได้ไหมคะ
เดี๋ยวรอฟังวันพรุ่งนี้ครับครับ Yes.
Given this new situation, how confident are you to be the next prime minister? And if you could share with us, has this struggle to get into the seat of power been more difficult than you anticipated or more easy?
Not at all. I think it's about anticipating various scenarios, and then we have prepared each situations in order for us to move forward. For today, we are very much aware of the principle after winning election, but at the same time, we understand the process of consensus building in a coalition. So I think it's a way for us to really obtain alignment, a good step, a critical step, not a step back, but as a critical step to move forward for the journey for me to become Prime Minister. And it's part of the press release today. So ครับเชิญท่านต่อไปนะครับ ครับทางฝั่งช่อง7นะครับ แล้วก็ คุณที่อยู่ข้างหลังครับ เชิญครับ
คุณพิธาคิดว่าการพลาดตำแหน่งประธานสภาเนี่ยจะส่งผลต่อตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไหมครับ
ผมคิดว่าก็เป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการอยู่แล้วนะครับ ในหลังจากที่มีการรับรองสสมีรัฐพิธีในวันนี้ มีการเลือกสภาในวันพรุ่งนี้ แล้วก็ตามกฎหมายก็บอกอยู่นะครับ ว่าเราใช้เวลากี่วันในการเลือกนายกรัฐมนตรี ก็คิดว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีกระบวนการที่ดีที่แสดงให้เห็นถึง เอกภาพนะครับ แสดงให้เห็นถึงความเข้าใจทั้งในเรื่องของหลักการ แล้วก็เรื่องการประนีประนอมเรื่องของความเสียสละในการที่จะทำให้ถึงเป้าหมายที่สำคัญกว่าก็คือการส่งผมไปเป็นนายกรัฐมนตรี และการจัดตั้งรัฐบาลอันมีเสถียรภาพและก็เอกภาพ และก็มีประสิทธิภาพของพวกเราที่อยู่บนนี้ทุกคนครับเชิญข้างหลังครับ
ครับ ตอนนี้ชื่อประธานสภาเป็นอาจารย์วันนอร์แล้ว ตอนนี้โควต้ารัฐมนตรีของเพื่อไทยและก้าวไกลเนี่ยมีเปลี่ยนแปลงไปไหมครับ
อันนั้นก็คงเป็น ผมว่านั้นน่าจะเป็นกระบวนการต่อไปนะครับ ที่ยังต้อง เจรจาต่อ ก็คงจะตามหลักการว่าตาม จำนวนนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของแต่ละพรรคนะครับคงยังไม่ถึงเวลาเป็นขั้นตอนต่อไปครับ ครับเชิญครับ
หลังได้ข้อสรุปแล้วความสัมพันธ์ของ8พรรคร่วมยังคงเหนียวแน่นมั่นคงเหมือนเดิมไหมครับ
เหนียวแน่นมาโดยตลอดนะครับแล้วก็จะเหนียวแน่นต่อไปอย่างที่บอกอันนี้นี่มันเป็นส่วนหนึ่งของระบบรัฐสภานะครับมีการแข่งขันการเลือกตั้งได้รับผลการเลือกตั้งเสร็จแล้วก็ต้อง ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลหรือที่ใช้สัมภาษณ์กับนักสื่อว่านักข่าวว่าเป็น coalition forming เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีการที่จะต้องหาจุดร่วมกันให้ได้นะครับและในที่สุดก็แสดงให้เห็นว่าเราพร้อมที่จะหาจุดร่วมร่วมกันได้เพิ่มความเป็นเอกภาพของพวกเราได้เพื่อที่จะไปสู่เป้าหมายในการตั้งรัฐบาลร่วมกันนะครับ
ลำพังเสียงสสมันไม่พอที่จะโหวตคุณพิธาเป็นนายกอะค่ะ ทีนี้เราจะทำยังไงเพื่อที่จะ ดันขึ้นมาให้เสียงสว8พรรคเนี่ยจะร่วมกันในการที่จะประสานสวหรือว่าอะไร
ก็ไม่ได้ต่างอันที่หนึ่งก็คือไม่ได้ต่างจากที่ได้ทำมานะครับก็มีการเดินหน้าพูดคุยอธิบายนะครับซึ่งในตอนแรกอาจจะมีกำแพงแต่เมื่อได้มีโอกาสว่าอาจจะมีเรื่องไหนที่ท่านติดใจอะไรก็ได้พูดคุยกันไปแล้วอันที่สองเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าพอถึงเวลาถ้าเกิดเราพูดของฟังถึงเสียงสวส่วนใหญ่นะครับอาจจะไม่ใช่แค่บางคนเนี่ยถ้าเขายึดหลักการตามปี 2562 ว่าเมื่อสภาล่างที่รวบรวมเสียงได้เกิน 251 เสียงนะครับก็จะโหวตตามมติของสภาล่างเหมือนอย่างปี 62 ซึ่งก็เป็นสิ่งที่มีโอกาสพูดคุยแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนก็เป็นพยานตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้ถ้าตามหลักการคราวนี้เรารวมกันได้ 312 เสียงเนี่ยถ้ายึดตามหลักการเป็นตัวแรกก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับอย่างที่บอกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องส่วนบุคคลไม่ใช่เรื่อง ของพิธาหรือไม่ใช่พิธาแต่มันเป็นเรื่องของบรรทัดฐานนะครับเป็นเรื่องของหลักการถ้าท่านยึดเอาประชาชนเอาประเทศเป็นตัวตั้งผมก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ ครับเชิญต่อครับ
รองประธานสองท่านนี้ได้มีการพูดคุยวางตัวหรือยังครับระหว่างสองพรรคหรือว่าต่างคนต่างเสนอเลย
ยังไม่ได้พูดคุยกันครับต่างคนต่างเสนอนะครับ เป็นถือว่าเป็นเอกสิทธิ์นะครับของแต่ละพรรคเดี๋ยวอย่าจะเรียกว่าอย่างนั้นครับเชิญคุณช่องแปดครับ
พิธาคะได้มีการวางแผนล่วงหน้าไหมคะกรณีถ้าเกิดเราได้เสียงสวสนับสนุนไม่พอค่ะ เราวางไว้ยังไงบ้างคะจะเป็นเพื่อไทยหรือเปล่ายังไง
คงตอบได้ว่าก็มีวางแผนไว้แต่ว่าผมยังเชื่อว่าจะถึงอยู่อันที่หนึ่งอันที่สองก็คงถ้าในกรณีนั้นก็คงจะมีวางแผนเอาไว้แต่ยังไม่ถึงเวลาที่จะพูดถึงตรงนั้นหรอกครับ
ยืนยันจะเสนอชื่อนายกคนเดียวไหมครับสำหรับ8พรรคร่วมรัฐบาล
ยืนยันครับ
คือตอนนี้คุณพิธาก็ยังมั่นใจว่า พรรคเพื่อไทยหรือว่าพรรคอื่นเนี่ยอาจไม่มีการเสนอชื่อคนอื่น แย้งขึ้นมาใช่ไหม
ผมเชื่อใจในพรรคเพื่อไทยครับ
เพราะที่ผ่านมามันก็มีการเผยสูตรนั่นสูตรนี้ พลิกไปพลิกมาพี่ยาก็ยังจะมั่นใจ
คือหลายสูตรมันก็คิดได้หลายสูตรครับแต่ผมก็คิดว่าการที่เราแสดงให้เห็นถึงการทำงานร่วมกันที่มีเอกภาพแบบอย่างนี้เนี่ยผมก็เชื่อใจพรรคเพื่อไทยครับ นั่นหัวหน้าครับ
คำถามนี้ในฐานะที่เพื่อไทยตกเป็นจำเลยนะครับขออนุญาตตอบ มั่นใจครับว่า คนของเพื่อไทยไม่เสนอ รายชื่อของสสเพื่อไทยแข่งประธานแน่นอน และมั่นใจว่าคนของพรรคอื่นนะครับก็ไม่สามารถมาเสนอชื่อสสเพื่อไทยมาแข่งประธานอย่างแน่นอนครับ
รวมถึงตำแหน่งนายกด้วยไหมคะ
แน่นอนครับ
ผมตกใจเลยว่าเมื่อกี้พี่ถามถึงนายกหรือประธานกันแน่ตกลงเมื่อกี้ถามว่า นะโอเคแล้วท่านหัวหน้าก็ตอบไปแล้วนะครับครับเชิญครับ ยังมีอีกไหมครับ
แต่ในกรณีถ้าชื่อของคุณพิธาไปไม่ถึงฝั่งตรงนี้จะแก้ยังไงคะในฝั่งพรรคร่วม8พรรคเองอะค่ะ
ตอนนี้ก็ทีละ step ไปนะครับก็อย่างที่บอกว่า ทุกพรรคเป็นเอกภาพแล้วก็พยายามที่จะทำให้ถึงตรงนั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เราโฟกัสที่จุดตรงนั้นนะครับที่ตามมติประชาชนก็ต้องขอใช้โอกาสนี้ในการเรียนไปยังประชาชนว่ามติประชาชนที่ท่านได้แสดงออกเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมเนี่ยยังมี ความน่าจะเป็นที่สูงมากที่จะเป็นไปตามนั้นครับ
ขออนุญาตถามหมอชลน่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านเขาเสนอชื่อสมาชิกพรรคเพื่อไทย ได้มีการกำชับกับสมาชิกท่านนั้น หรือใครก็ได้เนี่ยว่าจะสละสิทธิ์ไหมฮะถ้าหากว่าได้รับการเสนอชื่อ
เรามีการพูดคุยกันหมดแล้วนะครับ ด้วยความมั่นใจนะครับว่าสมาชิกเรายอมรับ ตาม แนวทางที่พรรคได้พูดคุยจะไม่มีการเสนอชื่อสมาชิกเราขึ้นไปแข่ง นะครับแล้วก็พรรคอื่นก็ไม่มีสิทธิ์มาเสนอชื่อสมาชิกเราแข่ง นะครับ ถึงแม้เสนอแข่งเนี่ยพรรคเราเองก็ปฏิบัติตามข้อตกลงที่ได้พูดคุยกันไว้นะครับคือไม่แข่งครับ
และทั้งสองพรรคได้วาง ใครเอาไว้ในการจะลุกขึ้นเสนอชื่อเพื่อขอผู้รับรองในการเป็นประธานสภาสำหรับพรุ่งนี้ครับ
ให้เลขาตอบ
อันนั้นคงเป็นกลไกในสภาครับเดี๋ยวเราไปดูวันพรุ่งนี้ด้วยกันนะครับ
วันนี้เห็นตอนแรกมีเชิญ8พรรคมาด้วยได้ทำความเข้าใจ
ครับก็เป็นอาจจะเป็นความคลาดเคลื่อนนะครับในการประสานงานแต่ว่าก็ได้มอบหมายทางสองพรรคมานะครับแล้วก็เมื่อเราได้พอคุยกันบ้างเนี่ยตอนช่วงที่เจอกันที่สภาก่อนที่จะเป็นรัฐพิธีเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสแจ้งนะครับหัวหน้าที่เหลือทั้ง6พรรคแล้วก็สมาชิกนะครับบางคนหัวหน้าไม่ได้เข้าสภาด้วยก็ได้แจ้งสมาชิกไว้เรียบร้อยแล้วทุกคนก็เห็นด้วยแล้วก็เข้าใจนะครับพรุ่งนี้ก็คงจะไปโหวตร่วมกันที่สภาครับ
แต่ละพรรคได้ข้อสรุป ตำแหน่งรองประธานแล้วหรือยังคะที่เป็นคนเดิม
เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ครับ
ส่วนชื่อที่เป็นกระแสข่าวว่าชื่อของคุณสุชาติตันเจริญเนี่ยได้มีการคุยเรื่องชื่อนี้เคลียร์หรือยังคะท่านคะ
ทางของต้องเป็นของทางนี้นะครับใช่นะครับ
ได้คุยกับคุณสุชาติตันเจริญหรือยังคะเพราะว่าเป็นชื่อสุชาติ
ตอบด้วยความมั่นใจนะครับ ผมจะไม่ขอตอบว่าคุยไม่คุยแต่ว่าในหลักการเนี่ยไม่มีการเสนอชื่อของสมาชิกพรรคเพื่อไทยแข่งแน่นอนครับ
อีกสักสองสามคำถามดีไหมครับหรือว่ายังไงดี นะอีกสักสองสามคำถามเชิญคุณทันครับ
คุณปฏิพัฒน์ สันติพาดาครับจะเป็น ตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่งหรือว่าจะให้ตำแหน่งรัฐมนตรีเป็นการปลอบใจครับ
เดี๋ยวรอดูวันพรุ่งนี้ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าไปเป็นขยับไปเป็นรองประธานสภาก็ถือว่า สมน้ำสมเนื้อรับได้กับสิ่งที่ได้รับมอบหมาย
ถ้าเอาคำพูดคุณปฏิพัฒน์นะครับที่เคยสัมภาษณ์หน้าที่ไม่ใช่หน้าตาครับ คำว่าสมน้ำสมเนื้อนะโอเคไหม โชคดีนะดูพี่สรยุทธ์
ของเพื่อไทยนี่ต้องเป็นคนที่มีวัยวุฒิคุณวุฒิหรือว่าเป็นคนที่เป็นบุคลากรที่มี คุณสมบัติยังไงคะ อะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็เอาคำตอบของท่านว่าที่นายกคนที่30ตอบครับเราดูพรุ่งนี้ครับ
อีกสักสองสามคำถามสุดท้ายนะครับคิดว่าสมน้ำสมเนื้อละ Any questions from the media?
มีวิธีการยังไงครับตอนนี้เหมือนกับว่าเปลี่ยนตัวบุคคลเป็นอาจารย์วันนอร์แต่ว่าแนวทางที่คุณพิธาบอกพรรคก้าวไกลต้องการประธานสภาที่โปร่งใสตรวจสอบได้มีประสิทธิภาพเนี่ยจะตรวจสอบอาจารย์วันนอร์ในการทำงานให้เป็นไปตามเป้ายังไงครับ
ครับ ขออีกทีครับขออีกคำถาม
คือหมายถึงว่าตอนนี้เหมือนกับว่าเปลี่ยนบุคคล
อาจารย์วันนอร์มาแล้ว ต่อไปจะมีวิธีการตรวจสอบอาจารย์วันนอร์อย่างที่
เป้าหมายของพรรคก้าวไกลที่อยากให้คุณปฏิพัฒน์เป็นนะฮะตอนแรกที่แบบ3 ป.อะไรเงี้ยพอเปลี่ยนเป็นอาจารย์วันนอร์แล้วแบบว่ามีเป้าเดิมเนี่ยจะตรวจสอบอาจารย์วันนอร์ยังไงครับ
ผมคิดว่าอันที่หนึ่งก็คือได้ทำงานร่วมกันแล้วนะครับแล้วก็อย่างที่บอกถ้าเกิดใครเห็นในการประชุมสภาเนี่ยประธานก็ไม่ได้มีอำนาจเด็ดขาดนะครับสมาชิกมีโอกาสที่จะประท้วงได้อยู่เสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยในระบบเนี่ยถูกสร้างมาให้มีการทำงานในลักษณะแบบนั้นอยู่แล้วแล้วอาจารย์วันนอร์ก็ชัดเจนนะครับในเรื่องความโปร่งใสความมีประสิทธิภาพแล้วก็มีประชาชนในส่วนตัวแล้วผมก็รู้สึก มั่นใจในอาจารย์วันนอร์จากการที่ได้ติดตามท่านนำบทบาทการเมืองและก็บทบาทที่ท่านเคยเป็นประธานสภามาก่อนนะครับเดี๋ยวให้ท่านเลขาได้ตอบนะครับ
คือเรียนอย่างนี้นะครับ พอเรื่องนี้ได้มีการหารือกันตั้งแต่เมื่อวาน นะครับทางหัวหน้าพรรค ก้าวไกลก็ได้มอบหมายให้ผมไปพบ อาจารย์วันนอร์เมื่อคืนที่บ้านนะครับแล้วก็ได้ สนทนากันนานมากจนเกือบเที่ยงคืนในหลายๆประเด็นนะครับเพื่อให้เกิดความมั่นใจในการทำงานร่วมกันแล้วก็ความคาดหวัง นะครับของพรรคก้าวไกลเองแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลต่อบทบาทของประธานสภาดังนั้นเนี่ย มาถึงวันนี้แล้วก็ยังมีการพูดคุยกันอีกนะครับเมื่อตอนบ่ายก่อนรัฐพิธี ที่สภา นะครับก็ยืนยันมั่นใจเราเชื่อมั่นในอาจารย์วันนอร์ว่าจะสามารถทำบทบาท นี้ได้ดีนะครับ
แล้วก็สำหรับพรรคเราก็หลักการมากกว่าบุคคลมาโดยเสมอในวิธีคิด เพราะฉะนั้นหลักการทั้งหมดก็คือที่ได้อ่านให้ท่านได้ฟังไปแล้ว และในเมื่ออาจารย์วันนอร์ตอบรับนะครับ แล้วก็มีรองประธานของหนึ่งในการสนับสนุนการทำงานของประธานอยู่แล้วก็มั่นใจครับ เชิญครับ
คือจำได้ว่าวันที่มีการประชุมแปดพรรคร่วมเนี่ยอาจารย์วันนอร์มีการพูดประโยคนึงว่าเวลาเหลือน้อยแล้ว ถ้าเกิดพรรคร่วมจะทำอะไรให้รีบทำตัวเองพร้อมเสียสละถ้าเกิดวันนั้นอาจารย์วันนอร์ไม่พูดประโยคนี้ จะคิดถึงชื่ออาจารย์วันนอร์ไหมว่า
อ๋อคงไม่ได้เกี่ยวกับคำพูดของอาจารย์วันนอร์เป็นคำพูดที่น่านับถือมากนะครับ ผมก็พูดวันนั้นในสภาแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกันครับครับ Maybe any questions of the media? คำถามนี้แล้วก็นะครับช่อง7แล้วก็ทาง Nikki Review ครับเชิญเลยครับ Sorry, I was speaking Thai to you. I don't know <laughs> how long you've been here, but let's try again.
May I ask, from Thai business perspectives, have you heard how important is it that there is a clear decision in this process?
I think very important, because political risk and political stability, however you call it, is something that's very important in the sense that it's like top of the agenda in terms of who you do business with and where you invest. So I think that's very important to whether it's financial markets, financial indicators, as well as the sentiment of economy, because it's really about confidence. So what we are trying to portray here is that we understand consensus building. We understand that it's a crucial step towards progress, and hopefully that means equality, that means freedom, that means progress for the Thai political sector that is willing to work with the private sectors, whether you're from Thailand or any other parts of the world. ครับเชิญคำถามข้างหลังก่อนนะ Behind you first and then after you. Yes.
ขอกลับมาที่เรื่องของรองประธานสภาครับในการเสนอชื่อวันนี้ทำไมถึงไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ทั้งสองมีปัญหาหรือว่าติดอุปสรรคตรงไหนไหมครับ
ไม่ได้ติดอุปสรรคอะไรครับ ก็เดี๋ยวรอให้รอฟังวันพรุ่งนี้เลยดีกว่าครับ เชิญ Please go ahead.
How many senators or MPs from other parties are supporting
You have to increase your volume a little bit, please.
How many senators and MPs from other parties are supporting you?
Adequate, ample amount of senators and also the lower houses. But I think that's part of the ongoing process. It's a work in process. But once we have a clearer picture that it's coming out of the tunnel, then I think we'll be able to communicate it. But I think if you communicate the exact numbers today, that's going to impact the ongoing process. So I think what I can answer you is that ample amount and more than expectation. Yeah. โอเคนะครับ ก็ครบถ้วนกระบวนความ ถ้ายังมีอีกผมก็ให้อีกได้นะ ถ้าเกิดท่านเอาให้สิ้นกระแสสงสัยเชิญครับไทยรัฐครับ
กว่าจะได้ประธานสภายังยากขนาดนี้เลยครับ แล้วการโหวตนายกจะยากเหมือนแบบนี้ไหมครับ
ไม่ได้ยากเย็นอะไรครับเป็นเรื่องปกติของการเมืองในระบบรัฐสภาอยู่แล้วนะครับมีการทั้งการแข่งขันกันทั้งการประสานกันทั้งเอาหลักการมาเป็นตัวตั้งทั้งการหาความยืดหยุ่นในการที่จะตั้งรัฐบาลได้เป็นเรื่องปกติมากครับ โอเคนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ ครับเชิญครับ
นัยยะของ Joint Agreement เนี่ยค่ะระหว่างสองพรรคเนี่ย มันคืออะไร มันเชื่อมโยงกันยังไง มันทำสัญญาร่วมกันยังไง
Joint Agreement นี่คือหมายถึง MOU ที่ผ่านมาหรืออันนี้ครับ
วันนี้ค่ะ
ครับคำถามคืออะไรนะครับ
คือในมีนัยยะที่บ่งบอกว่าทั้งสองพรรคนี้ต้องทำในสิ่งที่คุณพิธาทำ
ผมคิดว่าก็เนื้อหาตามข้อ 1 2 3 4 ที่ได้แถลงกันไปแล้วนะครับก็คือ การเสนอใครใครเป็นรองประธานที่ 1 ใครเป็นรองประธานที่ 2 แล้วก็วาระสำคัญใน การทำให้รัฐสภาไทยก้าวหน้านะครับแล้วก็การตามMOU การเสนอชื่อผมเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างสุดความสามารถแล้วก็กฎหมายสำคัญที่เราจะผลักดันร่วมกันนะครับอันนี้ครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ
A บวกไหมครับวันนี้ A บวกไหม คุณเศรษฐาบอก A บวกแน่วันนี้